ถ้าจะพูดถึงเกม FIFA Online 4 ในยุคปัจจุบันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องการแทงทะลุช่อง ซึ่งการแทงทะลุช่องนั้นมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ในการเล่น วันนี้ผมได้คัดสรรวิธีเล่นที่ง่ายที่สุด และไม่จำเป็นจะต้องใช้นักเตะราคาโหดๆมาอยู่ในทีมด้วยซ้ำเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะหัดเล่น FIFA Online 4 หรือมือเก่าที่เล่น FIFA Online 4 แล้วยังหาวิธีการเล่นของตนเองไม่ได้ คลิปนี้ผมจัดทีมสำหรับคนงบน้อย ซึ่งผมก็งบน้อยอยู่ตลอดกาล ทีมนี้ผมได้ใช้เงินไปประมาณ 4,000 ล้าน ซึ่งก็ถ้าหากจะไปเทียบกับคนอื่นๆ แล้วนั้น โอ้โห นี่มันน้อยนิดมากๆนะครับ มูลค่าในตลาดตอนนี้ทีม 4,000 ล้านอยู่ที่ประมาณ 1,000 หรอเปล่า100 บาทไทยนะครับ 100 บาทไทยก็จัดทีมโหดๆขึ้นแรงค์ได้ขนาดนี้แล้ว ยังไงก่อนจะไปดูแผนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีชาว FIFA Online 4 ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผนทะลุช่องที่โหดมากๆ แผนนี้เป็นแผน 4-2-2 นะครับ ตัวที่เน้นๆ ผมจะเน้นกองหน้ากับตัวจ่ายบอล ตัวจ่ายบอลผมจับไปยืนเป็น CF นะ ก็ขอตัวจ่ายบอลดีๆนะครับ อย่างทีมผมนี่ผมใช้ลูก้าโมดริช อย่างที่รู้ๆกันว่าลูก้าโมดริชจ่ายบอลดี ลูก้าโมดริชมี swerve สามารถส่งบอลได้ดี ตัวจ่ายบอลจะต้องเป็นตัวจ่ายบอลที่แบบแม่นๆหน่อย แม่นๆหน่อย แล้วส่งไกลได้ดีๆหน่อยนะครับจะใช้ใครก็ได้ ใช้ตัวที่ไม่มี swerve ก็ได้ แล้วแต่ท่านเลย แต่ขอให้มันจ่ายบอลดีๆนะครับ ทีนี้กองหน้าใช้ใครก็ได้อีกเหมือนกันครับ แต่คุณต้องเน้นในเรื่อง stat ยืนตำแหน่งนี่ครับ ยืนตำแหน่งของผมนี่119เลยนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะ อีกอันนึงก็เป็นความเร็วนะครับ แล้วก็ speed ต้นมันก็ไล่ๆกันแหละ ถ้านักเตะที่มีความเร็วก็ speed ต้นมันก็พอมีแหละนะครับ นิสัยที่ได้รับจากโค้ชก็ผมมีอะไรผมก็จับยัดๆไปอ่ะ เพราะว่าโค้ชผมมีไม่กี่ตัวเองนะครับ แต่รับรองว่าถ้าเกิดว่าคุณไปหานักเตะที่ยืนค่ายืนตำแหน่งสูงๆ ความเร็วเยอะๆเนี่ยยังไงก็ work นะครับ work แน่นอนวิธีจัดวางตำแหน่งก็ขอให้วางตามนี้นะครับ เป็นกองหน้า ST CF LM RM นะครับ LM RM เนี่ยผมลองให้มันเป็น LW RW แล้วมันไม่ work มันไปวิ่งทับลายกันกับกองหน้านะครับ ก็เลื่อนลงมาเท่านี้ work ละกลางรับผมใช้ 2 ตัวนะครับ ผมถนัดแบบนี้คุณจะตั้งเป็น CDM ตัวหนึ่ง CM ตัวหนึ่งก็ได้แล้วแต่เลย แต่ว่าเกมรับมันจะเล่นยากอะอาจจะเป็นเพราะว่าผมถนัดกลางรับ 2 ตัวด้วยแหละมั้ง อันนี้ไปลองปรับดูก็ได้ไม่มีปัญหาเลย แบ็ก2ข้างใช้ใครก็ได้นะครับ ใช้ใครก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ริคาโด โรดริเกสหรือว่าบาบูเหมือนผม แล้วก็กองหลังครับ เอาที่ตัวเองถนัด ผู้รักษาประตูเนี่ย อันนี้ มีน้องในช่องที่เล่นด้วยกันบ่อยๆเนี่ยเขาก็แนะนำมาว่า พี่เมตาเนี้ยผู้รักษาประตูใช้สูงๆไว้ก่อนเลย ก็จะมี196เซนอ่ะแนะนำที่196เซนผมก็เลยไปซื้อทีโบกูตัวมา ทีแรกผมใช้รุยพาทิซิโอแล้วมัน เวลาที่มันโดนยิงลูกปั่นหรือยิงไกลอ่ะมันจะไปไม่ค่อยทันครับพอเปลี่ยนมาเป็นทีโบกูตัวที่มันสูง199เนี่ยมันบินทันนะครับมันชีวิตมันดีขึ้นทีนี้ผมพาไปดูแท็กติกทีมนะครับความเร็วเกมผมจะใช้ประมาณ69คือก็จริงๆมันก็ตั้งได้3ระดับอะ <laughs> เอาแบบเร็วแล้วกันนะครับเอาแบบเร็วถ้าเล่นๆไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนักเตะมันเดินช้าไปก็ปรับเพิ่มก็ได้ครับนักเตะมันเข้าตำแหน่งช้าไปก็ปรับเพิ่ม ทีนี้เฮ้ยนักเตะมันเข้าไวไปก็ปรับลดครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่ขอให้มันอยู่ในโหมดเร็วนะครับค่าส่งบอลเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่59นะครับเลี้ยงบอลไว้ที่1นะครับยืนตำแหน่งตามแผนครับทีนี้มาดูเกมรุกบ้างฮะเกมรุกส่งบอลผมตั้งไว้ที่59นะครับเปิดบอล79เข้าทำ39ยืนตำแหน่งตามแผนครับทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกมรับ เกมรับเนี่ยผมว่ามันไปลอกของคนอื่นมาไม่ได้ครับ เพราะว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะมีนักเตะที่มันวิ่งไม่ค่อยไหวนักเตะผมยังวิ่งไม่เร็วพอเวลาที่กองหน้าเขาหลุดเนี่ยมันจะตามไม่ค่อยทันถ้าสมมติว่าไปตั้งกดดันสูงอ่ะเห็นไหมถ้าสมมติว่าตั้งกดดันสูงกองหลังเราจะขึ้นไปสูงมาก ผมจะตั้งให้ดูที่สูงปรี๊ดเลยแล้วกันถ้าเราตั้งกดดันสูงปรี๊ดเนี่ยกองหลังเราอ่ะจะขึ้นสูงมากแล้วแบ็กซ้ายแบ็กขวานะวิ่งไล่บอลให้อีกต่างหากดูสิดูตามภาพก็เราก็จะเห็นแล้วครับว่ามันจะยังไงเห็นไหมแบ็กซ้ายแบ็กขวามันก็จะวิ่งไล่บอลนะครับทีนี้มันแล้วแต่คุณว่าคุณถนัดหรือชอบเล่นแบบไหนคุณถนัดแบบว่าถ้าเสียบอลปุ๊บเราจะต้องรีบได้เลยแล้วคุณเข้าบอลแม่นหรือเปล่าถ้าแม่นก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่แม่นนะพลาดไปจุดหนึ่งก็คือแบบเสียประตูนะครับ <laughs> โอเค กดดันก็คือการดันกองหลังขึ้นข้างบน นะครับดันกองหลังขึ้นไปข้างหน้า ประกบนี่คือผมเจอปัญหาบ่อยมากผมกลับมาเล่นแล้วผมก็ยังมึนๆอยู่ที่แรกนะ ผมไปตั้งประกบน้อยถ้าเราตั้งน้อยมันก็จะไม่ค่อยวิ่งมันก็จะยืนกองกันตั้งโซนอ่ะ ผมก็เลย ตั้งไว้สูงๆนะครับให้มันประกบเป็นตัวเป็นตัวไปเลยนะครับ บีบพื้นที่จะคล้ายๆกันเวลาที่บอลเข้ามาใกล้แล้วอ่ะ นักเตะแผงหลังของเราเนี่ย มันก็ยืนอยู่กับตัวประกบแล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันจะมีตัวหนึ่งที่ได้บอลใช่ไหม ไอการบีบพื้นที่นี่คือเวลาที่วิ่งเข้าไปบีบอ่ะเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบอลน่ะมันจะเข้ากับไอตัวที่วิ่งเข้าไปบีบหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ตั้งไว้ผสมอีกเหมือนกันแต่ผสมแบบสูงมากอันนี้คือถ้ารู้สึกว่าเกมรับเรา มันมีจุดบกพร่องตรงไหนก็มาปรับตรงเนี้ย ปรับตามที่ผมบอกผมคิดว่าผมน่าจะพูดให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น อ่ะแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูแท็กติกนักเตะกันครับ แท็กติกนักเตะเนี่ย หลายๆ คนก็คงจะใช้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่ามันเป็นกองหน้าก็จะต้องตั้งแบบนี้ครับ AR1 DP1 SR1 เป็นธรรมดาของกองหน้าที่เอาไว้ทะลุช่องอยู่แล้ว มันคือแบบกองหน้าหาช่องจะต้องตั้งแบบเนี้ย <laughs> ใช่ ถ้าไม่ตั้งแบบนี้มันก็วิ่งหาช่องแหละ แต่ว่ามันไม่ได้หาช่องตลอดเวลา มันจะต้องกดหาช่องเอา ถ้าตั้งแบบเนี้ยมันจะ work สุดละ มันจะไปยืนจี้กับกองหลัง ถ้าตั้งแบบนี้นะครับ ยืนจี้กับกองหลัง เนื่องจากว่าเราตั้ง DP1 นะ อันเนี้ยมันจะไปยืนติดกับกองหลัง ถึงเวลาถ้าเพื่อนได้บอล มันพร้อมจะสตาร์ท มันพร้อมจะออกตัวเลย นี่คือการตั้ง DP1 นะครับ ส่วนตัวจ่ายบอลผมก็ตั้งเหมือนกัน AR1 กับ DP1 นะ แล้ว 2 ตัวนี้ผมตั้งบุก 3 ตั้งบุกสูงทั้งคู่เลยนะครับ LM RM ผมก็อยากให้มันเล่นเหมือนปีก แต่ก็ไม่อยากให้มันไปยืนทับตำแหน่งของกองหน้า ก็คือไม่ให้มันหุบเข้าไปด้านในกรอบเขตโทษ ถ้าสมมุติว่า ลูก้าโมดริชได้บอล อยู่แถวแถวยังไม่ถึงกลางสนาม ถ้าเราไม่ตั้งค่า CC เนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งค่า CC ของ LM หรือ RM ไอ้นักเตะตัวเนี้ยมันจะมี 2 ทางเลือกก็คือ มันจะวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ หรือมันจะวิ่งไปด้านข้าง แล้วแต่สถานการณ์ว่ามันอยู่ใกล้ตรงไหนมันจะไปตรงนั้น ทีเนี้ยผมก็ถ้าทำแบบนั้นเวลาที่แทงทะลุช่องครับ AI ของโมดริชมันจะคิดคำนวณไม่ออก แล้วมันก็จะแบบ เอ๊ะมันจะส่งให้ตัวไหนวะ อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องตั้งเป็น CC2 เพื่อตัดปัญหาว่า ถ้าจะส่งให้ปีกจะต้อง บังคับทิศทางมาทางปีกนะ แต่ถ้าจะส่งให้กองหน้าก็บังคับไปหากองหน้าเลย นั่นแหละครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องตั้งเป็น CC2 สำหรับปีกทั้งสองข้าง กลางรับทุกคนก็คงจะตั้งที่ AS1 เหมือนกัน น้อยคนมาก ๆ ที่จะเอากลางรับขึ้นไปเล่นเกมรุก <laughs> ใช่ มันเป็นกันทุกคนแหละผมว่านะ กลางรับเขาคงไม่อยากให้เล่นเกมรุกหรอก เพราะว่า ปกติกลางรับหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันยิงไกลไม่ค่อยดีหรอก ส่วนใหญ่เขาจะเน้นค่าแบบค่าป้องกันเนาะค่า defense นั่นแหละครับ ก็เลยตั้งเป็น AS1 หัวหน้าโค้ชครับผมก็ไปใช้ 4222 นะ เลโอเนลสกาโลนีเนี่ยมีแผน 4222 แล้วก็มีการ วิ่งทะลุทะลวง และบวกกับการใช้พื้นที่สวนกลับด้วย มันค่อนข้างจะเรียกว่าอะไร support ซึ่งกันและกันสำหรับไอ้สองค่านี้ หาช่องว่างเพื่อสวนกลับกับการเพิ่มการวิ่งทะลุทะลวง ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ 2 ค่านี้ก็ให้เลือกใช้การวิ่งทะลุทะลวงแล้วกัน แต่มาขนาดนี้แล้วถ้าจะลองเล่นแผนผมก็เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตัวเนี้ยเลโอเนลสกาโลนีเนี่ยโอเค <laughs> ง่าย โอเคนะ วิธีการเล่นเนาะ เวลาหลังจากเกมรับเสร็จปุ๊บจ่ายบอลไปให้โมดริชให้ได้มันจะยากตรงนี้แหละเพราะว่ามันไม่มี ของผมเนี่ยที่ตั้งแผนแบบเนี้ยมันไม่มีใครที่จะมาคอยประคองบอลระหว่างกองหลังกับโมดริชเลยเพราะว่าผมตั้งให้โมดริชยืนสูง จำเป็นจะต้องยืนสูงเพราะว่า มันจะได้ยืนใกล้กับกองหน้ามากที่สุดแล้วมันจะมีโอกาสจ่ายบอลได้แม่นที่สุด เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ที่สุดมันจะจ่ายบอลได้แม่นที่สุดผมลองเอามายืนเป็น CM หรือ CAM แล้วกลางสนามมันอาจจะเล่นกันง่ายครับแต่ว่ามันจ่ายบอลไปหากองหน้าลำบากผมก็เลยตัดปัญหาว่าอะถ้าบอลถึงโมดริช ยังไงบอลก็ต้องถึงกองหน้าผมก็เลยตั้งแบบนี้นะครับกดให้กองหน้าหาช่องเพื่อให้กองหน้ามันเริ่มจะหาช่องแล้วให้เริ่มวิ่งอ่ะเสร็จแล้วก็กดปั่นตามด้วยแทงบอลอ่ะ ถ้าเป็นจอยผมก็จะกด L1 เพื่อให้กองหน้าหาช่องเสร็จแล้ว L2 สามเหลี่ยมเพื่อแทงทะลุช่องด้วยการส่งแบบ swerve ที่นักเตะที่มันมี swerve ส่วนนักเตะที่ไม่มี swerve แต่จ่ายบอลดีก็ไม่น่ามีปัญหานะถ้ามันจ่ายบอลดีอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็นั่นแหละครับหลุดเดียวไปยิงเลย ถึงเวลายิงก็อันนี้ก็ความสามารถของแต่ละคนแล้วเพราะว่าผมก็ยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่ผมหลุดได้บ่อยมากแต่ผมยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวไปดูแบบเป็นวิดีโอกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้โอเคครับไปกันเลย ลูก้าโมดริชได้บอลจังหวะนี้ครับแทงทะลุช่องไปให้กับยูซุสโพเซนครับโพเซนหวดด้วยเท้าซ้ายหายไปเลยฮะเสาแรกครับผมเป็นประตูฮะ ช็อตนี้วารานตัดบอลได้ส่งไปให้บุสเกตต่อโทนี่โครสลูก้าโมดริชได้บอลอีกครั้งหนึ่งแล้วแทงยาวไปที่ยูซุสโพเซนอีกครั้งครับยูซุสโพเซนหวดด้วยเท้าซ้ายแบบ low shot เรียบร้อยเป็นประตูครับ ลูกนี้เปเป้ตัดบอลได้ครับบอลอยู่ที่ลูก้าโมดริชลูก้าโมดริชดึงแล้วจ่ายยาวๆครับแบบนี้เรียกว่า swerve นะฮะส่ง swerve ไปให้โพเซนแล้วยิงติดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับเป็นประตูฮะ บอกเลยว่าหลุดแบบหลุดจริงๆครับ ลูก้าโมดริชอีกครั้งครับคนเก่าคนเดิมจ่ายมาต่อที่โพเซนโพเซนหลุดเดี่ยวแล้วยิงง่ายๆครับ เป็นประตูฮะ เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าแผนแทงทะลุช่องนี่แบบโหดมากๆนักเตะไม่จำเป็นต้องแพงก็ โหดอยู่ดีครับ ลูกนี้ลูก้าโมดริชครับผมแทงมาทางฝั่งซ้ายให้ยูซุฟโพเซนครับเต็มข้อเท้าขวาเสาสองหายไปเลยฮะ แทงทะลุช่องแล้วมันโล่งนี่มันเป็นอะไรที่แบบยิงง่ายแล้วก็สวยงามมากๆครับ ลูกนี้ลูก้าโมดริชดึงไปดึงมาแล้ว swerve ระยะไกลโพเซนวิ่งมาแล้วเต็มข้อครับผม เท้าซ้ายฮะเสาไกลด้วยครับ จริงๆแล้วโพเซนนี่ถนัดเท้าขวานะ แต่ยิงซ้ายก็ไม่ธรรมดาครับซ้าย3ขวา5นะครับยิงได้ขนาดนี้ลูก้าโมดริชครับ swerve มาอีกครั้งหนึ่งที่ยูซุฟโพเซนแล้วจิ้มข้ามแบบ เหนือชั้นนะ เรียกว่าเหนือชั้นหรือฟลุกก็ไม่รู้ครับสไลด์แบบข้ามๆไปนะ ลูกนี้ ติดวารานครับ บอลอยู่ที่ลูก้าโมดริชแล้วจิ้มไปครับยูซุสโพเซนอีกแล้วครับหลุดเดียวๆมา1-1กับผู้รักษาประตูแล้วยิงเท้าซ้ายเสา2เรียบร้อยครับ โอ้โห การแทงทะลุช่องแล้วหลุดนี่เป็นอะไรที่สวยงามครับผมจะพูดประโยคเดิมซ้ำทำไมเนี่ย มันสวยจริงๆครับมันง่ายจริงๆครับ เท้าซ้ายครับยิงจนออกครับดูสิ <laughs> ลูกนี้โทนี่โครสครับโมดริชได้บอลมายูซุสโพเซนฝากลูก้าโมดริช โมดริชจ่ายออกไปที่เฟอรันตอเรสครับต้องยิงเองแล้วลูกนี้เรียบร้อยฮะ จะฝืนส่งให้กองหน้ามันก็ไม่ใช่แล้วครับ จังหวะที่อยู่หน้าประตูขนาดนี้ต้องยิงเลยครับลูก้าโมดริชครับได้บอลอีกครั้งหนึ่งแล้วยกเบาๆให้โพเซนครับโพเซนปั่นโค้งเท้าซ้ายใส่เสาครับโอ้โห ดังเป้งฮะ <laughs> จังหวะนี้ฟาบินโญเปิดเข้าไปแล้วหลุยส์ดิอาสโมงครับผมเป็นประตูฮะ ลูกสูตรชัดๆเลยลูกเนี้ย ฟาบินโญอีกครั้งหนึ่งครับผมจ่ายทะลุช่องให้ซอนฮึงมินครับเรียบร้อยเป็นประตูครับ <laughs> ก็มีโดนยิงบ้างนะครับ ลูก้าโมดริชครับผมได้บอลมาแล้วคลึงนิดหน่อยแทงทะลุช่องมาให้โพเซนอีกครั้งหนึ่งครับผมโพเซนยิงเสาแรกฮะ เขาบังคับผู้รักษาประตูไปปิดเสาสองครับคือปกติ คนเขาจะยิงเสาสองกันเพราะว่ามันเป็นลูกสูตร แต่ว่าเสาแรกเปิดก็ยิงเสาแรกดีกว่าครับ โทนี่โครสแทงทะลุช่องลูกนี้มาให้พอลเซนครับหักเข้าไปฝั่งขวาแล้วยิงเท้าซ้ายติดครับผมเฟอร์รานตอเรสเก็บบอลมาได้แล้วเปิดลูกนี้เรียบร้อยครับผมเปิดโมงโกงสุดๆฮะ ไม่ได้พูดประโยคนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ คลิปต่อไปอาจจะมีวิธีเปิดโมงก็ได้นะใครจะไปรู้ ทั้งหมดนี้ก็คือแผนและแท็กติกในการเล่นแทงทะลุช่องนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้เลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ เรียกว่ายังไม่ได้เข้าใจ mechanic ของเกมอะไรมากมายก็พอจับทางได้ว่าแทงทะลุช่องต้องเล่นประมาณนี้มันถึงจะง่ายนะครับผมก็หาวิธีที่ง่ายที่สุดมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับใครมีข้อมูลอะไรสำคัญฝากคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะครับ ยังไงผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ